ครับผมสวัสดีครับผมอุดมสอลาบโซซิ่งมื้อนี่วันอังคารวันที่หกนะครับผม จะมาเฮ็ดก้อย อ่าก้อยเสือใส่ ไข่หำนะครับใส่เครื่องในรวมนะครับเนาะ มีอย่างกับซอยลงไปนะครับสั่งมาจัดได้นะครับผม เสือเลือดเลือดเป็นสีเยิ้มๆแฉะๆนึงนะครับนี่ไข่หำครับผม เขาจะลอกลอกหน่อยนึงนะครับ มันจังบนเหนียว สั่งมาจัดได้ครับผม นี่เขาจะลอกออกประมาณนี้ลอกเคี่ยวออก มันจังอาจจะนุ่มนะครับสำหรับคนชอบนะครับผม นี่ มันก็ขีดประมาณนี้ ไปครับเดี๋ยวใส่เครื่องในรวมนะครับมีคะน้า ริ้วนะครับ แล้วก็ดอกจอกนี่ ไปซอยเลยนะครับ โบซ่าก็ต้องรำทำทำเพลงครับผมลูกค้ากำลังมาแล้วครับผม ไปนี่ คะน้าครับผม คะน้ามา ไปครับตามด้วยไข่หำนะครับ เป็นแว่นเป็นแว่นเลย นี่ครับผม อุ้ยอยากกินกันมันก็ได้นะแซ่บนะครับ แซ่บแซ่บ นี่มีตับลงไปครับผมก้อยเครื่องในเสือ ตับ ไปย่างนิดย่างหน่อยครับผมแล้วก็มีเสือครับผมเสือภูเขาน้ำมันเสากับมีแกงเป็ดเลยเนี่ย อันนี้ นี่ มันจะแซ่บตรงให้ไหลตรงนี้นะครับ ยำกรึบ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 กรอบกรอบเสือกรอบครับผม นี่ ของแท้เลยครับผมนี่ สุดเท่านั้นตัว ตามด้วยก็ขีดตามด้วยของหวานตัวครับ เริ่มการปรุงไปเลยนะครับ เริ่มการปรุงไป เดี๋ยวหาหมอก่อน ไปหมอเฮ็ดแล้วล่ะกับบ่เปียงดอกเอาลงไปครับผม นี่ ก้อยเสือเครื่องในเอื้อข้าวไข่หำ ตับรวม ไปครับปรุงครับ ชูรสนะครับข้าวคั่วประมาณจองเครื่องเพราะว่ามันก็หลายเติบนะครับจองเครื่องคือกันเท่าตัว น้ำปลาจองหนึ่ง ดี จองเครื่องนะครับจิบเพียนิดนึงเพิ่มน้ำเข้าไปครับผม ต่อด้วย ใบมะกรูด หอมแขกแล้วแต่คนชอบ ใส่ก็ได้บ่ใส่ก็ได้บอกแล้วกันครับผมแล้วก็หอมรวมแต่ละเนี่ยนะครับ คน นี่ เหนียวตุยๆเลยครับนี่ ของแท้นะครับเนี่ย ตามด้วยเลือดครับผม ลงไปสีเยิ้มๆหน่อยนึง นี่ ขึ้นอยู่กับลูกค้าเขาอยู่เพิ่นจะสั่งแบบชอบแบบใด สั่งมาจัดได้ นี่ เอาถ้วยมาเอาถ้วยใส่ดีกว่าดีกว่า จ้าบดิ อ่าต่อเลยครับลงถ้วยครับผม นี่กี่จังสี่ เลือดบ่พอลงไปอีกก็ได้บ่ยากครับผม กึดกึดกึบกึบ ของแท้นะครับเนี่ย ไก่หำแต่ถ้าเผยมัก แต่ถ้าเผยชอบตามด้วยครับผม ของหวาน นี่ ขันมันหลายก็ย่างให้กินนะครับย่างให้ชิม ขันมันหน่อยก็กิโรยหน้าไปย่างอันนี้ย่างละหน่อยนะครับไป นี่ของแท้ครับผม ไปตามด้วยนะพี่ เสร็จเรียบร้อยครับผม ก้อยเครื่องในใส่ไข่หำใส่ตับใส่เออปักเผาริ้วเครื่องในรวม ไปครับพร้อมเสิร์ฟโอเค